ช่วงนี้มาติดตามกิจกรรมนะครับ ปั่นสโลไลฟ์เมืองต้องห้ามพลาด plus ตอนปั่นชิลริมน้ำประแสชมทุ่งโปรงทองเหลืองอร่ามครับ บรรยากาศจะคึกคักขนาดไหน ติดตามได้กับคุณกลกรเวียงดอนเกาะครับ
ตอนนี้นะคะฉันยืนอยู่บริเวณหน้าอนุสรณ์เรือรบหลวงประแสค่ะ ซึ่งที่นี่นะคะเราจะใช้เป็นจุดสตาร์ทสำหรับขบวนนักปั่น ปั่น Slow Life เมืองต้องห้ามพลาด plus กันที่จังหวัดระยองค่ะ โดยจะมีกิจกรรมต่างๆ มากมายนะคะ โดยเฉพาะการทำซังเชือกเพื่อเป็นบ้านให้กับสัตว์น้ำในท้องทะเล จะน่าติดตามขนาดไหนไปชมกันค่ะ วันนี้เนชั่นทีวีร่วมกับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยและ Mitsubishi Electric จัดกิจกรรมปั่น Slow Life เมืองต้องห้ามพลาด plus ที่ริมแม่น้ำประแสอำเภอแกลงจังหวัดระยอง ระยะทางรวมกว่า 22 กิโลเมตร ขบวนนักปั่นกว่า 400 คนเริ่มปั่นจากจุดสตาร์ทอนุสรณ์เรือรบหลวงประแส และแวะเยี่ยมชมทุ่งโปร่งทองที่เหลืองอร่ามนะคะ ซึ่งถือว่าเป็นป่าชายเลนที่มีความอุดมสมบูรณ์ด้วยพันไม้ต่างๆ และสัตว์น้ำนานาพันธุ์ และที่นี่ถือว่าเป็นจุดแลนด์มาร์คนะคะที่นักท่องเที่ยวจะต้องห้ามพลาดมาเยี่ยมชมกันค่ะ
ถ้าท่านมาที่นี่ท่านก็ได้ ปั่นด้วยออกกำลังด้วย แล้วก็จะได้ เชิงท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์ แล้วก็ ทางอนุรักษ์ทรัพยากรด้วย
เพราะที่เนินค้อนี่มีแหล่งท่องเที่ยวหลายอย่างนะฮะมีตอนนี้ที่มีคนมาศึกษาเรียนรู้ เศรษฐกิจพอเพียงก็มากฮะที่บ้านจำรุงมี บ้านลักษแมมี กลุ่ม เรือท่องเที่ยวไดหมึกตกปลานะครับที่ศูนย์การเรียนรู้บ้านป่าธนาคารปูมีเรือบริการนักท่องเที่ยวตลอดเวลานะครับ ครับ
เรื่องเส้นทางไบเลนนะครับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดระยองก็ได้ส่งรายละเอียด เส้นทางตลอดแนวทาง ให้ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมสนับสนุนงบประมาณมาก่อสร้างเส้นทาง ให้มันเต็ม ความยาวชายหาดเลยนะครับเชื่อม4จังหวัดเลยนะครับจากจังหวัดชลบุรีจังหวัดระยองจันทบุรีแล้วก็เชื่อมไปถึงตราดด้วยครับ
จากนั้นนะคะขบวนนักปั่นก็จะปั่นผ่านสะพานประแสสินซึ่งจุดนี้จะสามารถมองเห็นวิวทิวทัศน์รอบด้านทั้ง 360 องศา
ไม่เหนื่อยดีมากได้ออกกำลังกาย ไปทุ่งโปรงทองแล้วก็มาที่เนี่ยธนาคารปูทุ่งโปรงทองสวยมาก
สนุกค่ะ ไปทุกที่เลยค่ะที่พัทยาก็ไปค่ะตามมาถึงนี่เลยค่ะ ค่ะ
วันนี้บรรยากาศวันนี้เป็นยังไงบ้างคะ
มากค่ะดีมากค่ะชิลๆมาก
สวย
เยี่ยมมากเลยค่ะแล้วบรรยากาศดีมากสวยมากเลยค่ะ
ถ้ามีการจัดอย่างนี้อีกจะมาร่วมอีกไหมคะ
มาค่ะไปทุกงานค่ะ มาจากพัทยาค่ะ โอเคค่ะ
อยู่ตรงหลัง
ตอนนี้นะคะดิฉันก็อยู่ที่ศูนย์การเรียนรู้วิถีประมงชุมชนเนินค้อค่ะ ซึ่งภาพที่เห็นอยู่ข้างหลังนี้นะคะ ก็คือนักปั่นนะคะกำลังทำซังเชือกค่ะ ซึ่งก็เป็นการนะคะนำเชือกนั้นมาคลายเกลียวออกนะคะ เพื่อที่จะทำเป็นซังก็คือปะการังเทียม เพื่อที่จะโยนลงไปในทะเล แล้วก็ให้ปลาลูกปลาเล็กๆนะคะ ได้มาอยู่อาศัยถือว่าเป็นแหล่งอนุบาลสัตว์น้ำแล้วก็จะเป็นแหล่งอาหารอย่างดีเลยค่ะ และตอนนี้นะคะขบวนนักปั่นของเราก็ลงเรือมาอยู่กลางทะเลอ่าวเนินค้อนะคะ เพื่อที่จะทำการปล่อยซังเชือกค่ะ ซึ่งวิธีการนะคะเราก็จะปล่อยเชือกที่เราคลายเกลียวเรียบร้อยนะคะ หรือว่าปะการังเทียมเนี่ยลงไปนะคะ ซึ่งจะยาวประมาณ 5 เมตรนะคะ แล้วก็จะปล่อยทุ่นนี้นะคะจะมีน้ำหนักประมาณ 20 กิโลกรัมนะคะ พอปล่อยลงไปแล้วมันก็จะดึงให้ปะการังตรงนี้ลงไปอยู่ใต้ทะเลค่ะ ไปเลยนะคะ เมื่อเราทิ้งทุ่นลงไปกลางทะเลเลยนะคะ เราก็จะเห็นสัญลักษณ์ที่เป็นถังสีน้ำเงินตรงนี้ ซึ่งจะมีส่วนนะคะช่วยให้เรือลากอวนนั้นไม่เข้ามาจุดนี้ทำให้ระบบนิเวศทางทะเลนั้นยังคงอยู่กับทะเลไทยค่ะ และนี่คือกิจกรรมนะคะที่ทาง Nation TV Mitsubishi Electric และการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย จัดกิจกรรมปั่น Slow Life เมืองต้องห้ามพลาด plus ขึ้นนะคะ ในสนามหน้าค่ะเราจะจัดกันที่จังหวัดชัยภูมินะคะ ไปปั่นชิลๆชมทุ่งดอกกระเจียว ถ้าใครสนใจก็สามารถมาร่วมกิจกรรมกันได้นะคะ ในวันที่ 24 กรกฎาคมนี้ค่ะ